ความปรารถนาว่าอยากจะมีที่ดินสักแปลงหนึ่งเพื่อที่จะไว้ใช้เป็นพื้นที่ในการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เนี่ยครับหลวงตา
ถ้าก็มีที่ดินตั้งแต่บวชแล้วนะ หลวงปู่ท่านว่าแล้วเองไปไหนเองก็กลางกฎที่ไหนเองก็ บังสกุลที่อธิษฐามิก็เป็นที่ของเรานะ คืนหนึ่ง
อืม
เช้าก็สละที่ดินไป
ครับ
แล้วไปไหนเราก็บังสกุลที่ดินแล้วก็นอน เราก็เลยมีที่ทุกวัน <laughs> ทุกวันนี้ก็มีนะทุกกลางคืนไปไหนก็บังสกุล
ครับ
วันนี้เป็นที่ของเราเพราะเราตายเราก็อยู่ที่นี่แหละ <laughs> ตายตรงนี้แหละแต่ไม่รู้ไปที่ไหนไม่รู้
ครับ การทำแบบนี้ก็จะเป็นการทำให้เราไม่ติดในที่สถานที่
ไม่ติด ถูก โดยเฉพาะคนมีผัวมีเมียนะ เวลาออกจากบ้านนะสละเมียซะนะ สละบ้านสละผัว เวลาเจอกันอย่าลืมบังสกุลล่ะ เวลามีปัญหาได้ยินเขาพูดนี่โน่นนั่นมันเฉยๆอะ เชื่อหลวงตาหลวงตาทำมาแล้ว สละรองเท้าสละเสื้อผ้าเวลา เวลาอาบน้ำนะ บังสกุลแม้กระทั่งสบู่นะหรือเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหตอนเป็นฆราวาสเนี่ย ไม่กระดิกไปไหนเลยตุ ไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะโมทนาบุญไหนจะบันทึกบุญไหนจะนึกถึงหลวงปู่ไหนจะอิมังสละไหนจะนึกตัวเป็นพระโอ้โหไม่มีเวลาคุยกับใครเลย
ครับ
นั่งซึมอย่างเดียวเลยยิ้มอย่างเดียวเลย ไม่ได้คุยกับใครเลยเพราะไหนก็จะบังสกุลสละ แล้วก็สวดมนต์ก็แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ
ครับ
ตัวว่ามีเวลาคุยไหมอ๋อ
โอ้งานเยอะเลยนะครับ
โอ้โหโคตรเยอะเลย ไหนจะตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอีกนะ โอ้
อ๋อตอนนั้นหลวงตาอธิษฐานบวชในก่อน
ใช่ มาศึกตอนนี้แหละตอนไปถามพวกนะ ระหว่างจักรพรรดิกับพระยังไงเท่กว่ากันบอกโอ้หลวงตา จักรพรรดิเนี่ยทรงเครื่องนะบอกเท่สุดๆเลยงั้นกูศึกดีกว่า <laughs> ศึกในดีกว่า
ศึกข้างใน
<laughs> ใช่
ครับ
เพราะช่วงหลังนี่คนเห็นไม่เห็นเป็นพระแล้ว
ครับ
เห็นทรงเครื่องแล้ว
อ๋อนะครับ
เห็นแวบๆ
อย่าง อันนี้เขาบอกครั้งแรกที่ได้มาสวดมนต์กับหลวงตาเห็นหลวงตานั่งบนบัลลังก์แล้วทรงเครื่องจักรพรรดิ
นี่เห็นไหมเห็นแล้ว
แล้วก็ น้ำตาไหลเกิดจากอะไรคะ
โอ้น้ำตาไหล
ยืนยันได้เลยนะครับนี่
โอ้ดีนะน้ำตาไหลเฉยๆน้ำลายไม่ยืด มันก็เกิดจากการอธิษฐานนะครับ
ครับ
ลองอธิษฐานดิเนี่ยสวดมนต์อยู่เนี่ยคนที่ฟังไว้เนี่ย ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าในอดีตถึงปัจจุบัน ใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องซีปึ๊กปึ๊กเนี่ยขอให้ฝันเลย เห็นรูปข้าพเจ้าฝันทันทีเลย
โอ้
แต่คุณต้องสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปนะถ้าไม่ใช่อ่ะ
ครับ
ใช่ ยกเว้นเล่นโทรศัพท์ทั้งวันยังไงเขาก็ไม่ฝัน
อ๋อ
เครื่องไม่เปิดไงทุก
ครับ
จิตไม่เปิด
คลื่นเราไม่ได้
ใช่คลื่นเราไม่เปิด
อืม
คลื่นจิตเราไม่เปิดคลื่นเปิดก็คลื่นอยู่กับพระอยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญใช่ไหมมันเปิดตลอดทีนี้เราเรื่องราวของเรามันก็ต้องรู้ดิ
ครับ
เพราะเราเปิดอยู่
ครับ
มันยิ่งง่ายอะไรไปที่ท่าเมืองหน้าก็ได้สาขาก็ได้ เขาให้กินนอนสวดมนต์เขาไม่ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กินนอนสวดมนต์แท้ๆเลยนะ อย่างอื่นเขาทำให้หมดแล้ว